สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Honor X เก้า C Smart และเปิดตัวพร้อมกับ Honor X เก้า C นั่นเอง ภาพรวมเป็นตัวลดสเปคจาก X เก้า C นั่นเอง แต่เรื่องของฟีเจอร์เด่นก็มาครบนะครับ ทั้งเรื่องความทนทานกันน้ำแบตเตอรี่อึด แล้วก็กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล มากับหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดแปด นิ้วอย่างที่เห็นคือใหญ่นะครับ สว่าง แปดร้อยห้าสิบ nit แล้วก็ขอบค่อนข้างบางมากด้วย เพียงพอการใช้งานทั่วไปนะครับดูหนังฟังเพลงเล่นเกมต่างๆ บอดี้ถือว่าบางมากๆนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้เหลี่ยมหรือโค้งเท่า Honor X เก้า C นะครับ พอเชื่อมต่อมี Type C ลำโพงคู่สเตอริโอเหมือนเดิมนะ และเรื่องของความทนทานก็ต้องบอกว่าทำตกได้ถึง สอง เมตรเลย ด้านสเปคก็เพียงพอการใช้งานทั่วไปนะครับ โดยรุ่นนี้มากับชิป Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า Ultra AnTuTu ถ้าจะไม่ผิดน่าจะได้ประมาณ ห้าแสน บวกลบนะ แล้วก็แรม สิบสอง ความจุ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ รันบน Android สิบสี่ ปรับเรื่องของ refresh rate ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์สำหรับหน้าจอนะครับ ปรับค่าสีได้ต่างๆได้ด้วย เรื่องของกล้องมากับกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ เหมือนกับ Honor X เก้า C แต่ตัวนี้ไม่มี โอ ไอ เอส นะครับ ก็ใช้งานแบบปกตินี่แหละ มี Ultra Wide แล้วก็โหมดการใช้งานอื่นๆ ก็ถือว่าครบครันนะ พื้นฐานนะครับ วิดีโอถ่ายได้ที่ Full เอช ดี แล้วก็มี Multi Video ถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังนะ พร้อมกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล เพียงพอการใช้งานวิดีโอคอลเซลฟี่ทั่วไป ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีแถม Band เก้า กับหูฟังด้วย แน่นอนครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวลดสเปคจาก X เก้า C ลงมา ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้ารวมโค้ดส่วนลดก็เหลือประมาณ หกเจ็ด พัน นะครับ วางจำหน่าย สิบห้า มกราคมเป็นต้นไป Exclusive เฉพาะแอปส้มนะครับ ใครสนใจกดลิงก์บนวิดีโอหรือแปะไว้ในคอมเมนต์เรียบร้อย